พี่น้องครับบรรยากาศ
สามเนี่ยเพิ่นเลยแค่มันเบียดเข้ามา
โอเคเข้าตรงนี้ลูกเข้าตรงนี้เสียบเข้าไปเลยเหยียบลงๆเข้าไปเอาออกมาใช้ออกมา
ผมยางมาเชี่ยอยู่ไปว่าไรนะผมบอกว่าไปห้างไปว่าไร
ไป
ผมนี่แหละบอกว่าห้างไปว่าไรนอกจากเขามาห้างอย่างเดียว เอารถมาห้างเดียวเขาได้เบิด เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว บอกงานเลยแยกมาบอกงานเลย ทำสอนทั้งแยกนะ
จอนไม่ได้ไม่ได้
มามา เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมึงมาได้ปล่อยออกไปอีก
ชิดเลยปล่อยไปเลยปล่อยมาเลย
ชิดเลยชิดเลย
ปล่อยมาปล่อยมา
มามา
เออมันเห็ดแห่งเห็ดมาใหม่เด้อ รถเสียนนท์รถเสียนนท์ โอ้ วุ่นวายไพ่ประแดกพี่น้อง รถเสียนนท์น่ะ
เบียดเยอะๆเบียดเยอะ
ครับสวัสดีครับผม
ๆครับผม
สวัสดีครับครับ โอ้รถติด สวัสดีครับผม รถไม่มองจอดแล้วลูกพี่สู้ๆนะ เขาเลื่อนเขาเลื่อนครับเขาไม่ให้เล่น เอา จอดใส่เจ้า หอม ป๊าดพี่น้อง เหล้าปั่น ตอนนี้จะกำลังจะหากินข้าวแล้ว โอ้รองเท้า คนเยอะมากครับ ครับ ไม่เจอกันนานเลยนะอ้วน ไปไหนไม่รู้ครับ
พ่อไหม
ถามแม่หน่อยแล้วครับ
เมื่อเช้าว่าจะบอกให้แวะไปกินหมูปิ้ง
โอ้ผม
เปิดเปิดไปอีกทีกำลังเลี้ยวไฟแดง เอามาเร็วถ่ายให้หน่อยถ่ายกับคนสวย
อ่าถ่ายกับคนสวยเลยจ้า
กันใต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเด็กดากจับมือเนี่ย
โอ้ย จะมารวยถองยางจนลอยหมดแล้ว
มายามใดอยู่เสรีนี่จะฝนตกห้าม
แม่
ว่ามันนี่ปอดเนาะ พี่
เจอลูกสาวแล้วยัง จะไป อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวมา
ครับผม
มีคนไทยบ่ล่ะจะไทยเป็น
เอาทายเอาไป
มันสิเห็นว่าไปยังพูดเที่ยวอยู่นะ
มาต้องอ้อมน้อยหลายมากแล้วไม่เคยเจอเลย
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีช่องกอติดอุงอิงลำเพิ่น Official เด้อค่ะพี่
ฮะ
เอาว่าแมนบ่
บอ
ทำไม ตัวจริงหุ่นแค่นี้อ่ะ
สวย สวยทุกคนแหละ สวยตั้งแต่แม่หน่อยพูดแหละมาน่ะ
พอกันใช้รูบอมีมือหนึงอันน้องอุงอิงเฝ้าเช็คอยู่
เออ
แม่เพิ่นควักอยู่ข้างใต้เราบอกว่าหมดอีแบบจริงจังมาก กล้องพ่อการใช้น่ะใส่บ่ได้เลยเด้อบ่คือจะคนผู้หญิง
เรามาดูกันในโทร
งามมาก
นะ ดูกันในโทรศัพท์ในทีวีในโทรศัพท์เนาะแต่เหมือนรู้จักกันมากเลย
เห็นปะกล้องพ่อการใช้น่ะใส่บ่ได้เลยเด้อ
ใช่ ใช่เลยนี่
เนี่ย
ใส่บ่ได้เลย
ใช่เลยนี่
ตัวจริงหล่อมาก
น่าเห็นไหมล่ะ
ตัวจริงสวยมากตัวจริงหล่อมาก
เห็นไหม
ตัวจริงจ้อยๆน้อง
เห็นไหม
แล้วดูดิ
พูดหน่อยๆนึง
เห็นเป็นอายุเท่าเสียนนท์นะคิดดูเสียนนท์ต้องพิจารณา
อย่าเอิญอย่าเบ้าซื้อเสียโนนนี่คอยได้ยินนะ ในช่องคอยนี่ แต่มันก็เสียโนนเสียโนนนี่นะ
เรียกเสียนนท์ ทำไมจะเป็นหนุ่มอย่างนั้น ไปเลยค่ะ
ครับ ไม่ดูเหรอ อ๋อโอเคครับ อาบเผื่อด้วยนะยังไม่ได้อาบเลย ไม่ลูกมันเหม็นกับข้าวมัน โชยมาแจ็คสิกินอย่างเนี่ยของกินหลายหลาย
เออ
ครับสวัสดีครับผม
เด้ลูกสาวหล่า
ตัวจริงคือจังหวัดท่านแหล่นี่ว่าท่านแหล่
เนาะ
ว่าหยังคนไหน
ขนาดน้ำบ่อาบด้วยนี่
มันเบิ่งอยู่ในคลิปมันคือเฒ่า
<laughs> เขาถ่ายเขาอันเขาหลอก จริงๆน่ะมันเป็นน้ำกล่องเขาเจ้ากล่องเขาบ่ดีเออ
แม่นที่คือ
มันว่าตัวจริงว่าท่านแหล่นี่นี่ล่ะ ยังเป็นหนุ่มเป็นแหน่นอยู่เนาะ
ยังมาผู้ให้แท้
ไทยอุ้งอิงบ่
ใช่ จับมือนะครับ
ครับผมครับผม อย่าเอิ้นซื้อเสียโน่นเดี๋ยวคอยได้ยินเด้อ <laughs> แล้วไปใส่เสียโน่นนี่เหรอ อ๋อ เดินไปข้างในก่อนนะครับ ท่านสทจันทร์สวัสดีครับเป็นยังไงมั่ง
ปลอดภัยดีครับ
ปลอดภัยดีเนาะ
ปลอดภัยดีครับ
ต่อไปก็เฮงๆเลยมันจะออกเก้าเจ็ดแปดงวดนี้ เจ็ดแปดเก้า <laughs> โอ้สวยมากเลยอ่ะ
สวยป่ะ
สวยสวยงามมาก
ไอตอนนั้นถูกกว่าตองหกหวยออกปั๊บพอดีเลย
ใช่ผมเห็นอยู่หกหกหก
ว่า
อ่ะสุดยอดครับพี่น้องครับ โอ้โหไม่ทักกันเลยเนาะไม่ทักกันเลยเนาะ เออเออเออจะไปไหนอ่ะ แม่อยู่ไหนมานี่ แม่อยู่ไหนแม่ยังไม่มา
หลังแม่อยู่หลัง
กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง
กินแมคโดนัลด์
ไปอลิสอยู่ไหน
อลิสไปกินสเวนเซ่นแล้ว
ไปกับใคร
พี่ตุ่น
ใจนะครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ